ดูดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีพฤษภ เริ่มต้นด้วยดีก็มีชัยไปกว่าคริงแล้ว เพราะจากดาวศุกร์ดาวแห่งความรักความสุขความมั่งมีมั่นคงอย่างยาวนาน และที่เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภได้โคจรมาสถิตณเขตราศีกำเนิดของชาวราศีพฤษภในบ้านของตนเองแต่ก็ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างกินหรูอยู่สบายมากเกินไปก็อาจทำให้หาได้เท่าไหร่ไม่พอใช้จนก่อภาระหนี้สินผูกพันระยะยาวได้ การเงินรับซ้ายจ่ายขวาได้อย่างสมดุลที่เกิดจากดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคลาภได้โคจรมาสถิตณเขตราศีเมถุนแต่ถ้าจะเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็ควรระวังถ้าคิดเร็วตัดสินใจเร็วเกินไปโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาคมก็อาจทำให้ขาดทุนพลิกผันจนหมดตัวได้เช่นกัน การงานเมื่อเงาราหูเข้ามาครอบงำหากต้องการได้รับชื่อเสียงได้รับความสำเร็จที่จะให้ใครๆยกย่องเชิดชูการประสานมือสิบทิศถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะได้รับความร่วมมือความช่วยเหลือจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ถ้าหากเป็นมิตรสหายในวงการเดียวกันก็ไม่ควรคาดหวังเพราะอาจเจอแรงเฉื่อยจากเขาเธอที่รับปากแล้วแต่ขี้เกียจทำความรักเป็นระยะที่ควรระวังอารมณ์บ้างานหมกมุ่นกับหน้าตาคือเสียงในวงสังคมมากเกินไปก็อาจทำให้ทะเลาะวิวาทจนแตกหักกันได้และสำหรับสัมพันธ์รักที่ถึงปลายทางแล้วการประนีประนอมยอมแบ่งสินสมรสให้กันก็จะดีกว่าจะฟ้องร้องจนเป็นคดีความที่อาจต้องถูกขุดคุ้ยข้อมูลจนเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยเช่นกัน สุขภาพควรระวังหรือหลีกเลี่ยงการเสพสุราสารเสพติดใดๆเพราะอาจทำให้เจ็บป่วยไม่สบายได้ ครอบครัวอยู่ในระยะที่ควรใส่ใจดูแลบุตรธิดาให้มากขึ้นเพราะอาจถูกล่อลวงจากคนแก่ที่จะกลายเป็นบาดแผลในใจไปอีกนาน